พี่รู้สึกว่ามันจะทำให้พี่ลำบากใจไหมครับ
ก็ ผมอาจจะไม่ดีพอนะ แต่ว่า จริงๆแล้วคำถามนี้ผมก็เคยตอบมากเหลือเกิน
ต้องเคยเจอแน่ ฮะ
แต่ว่าต่อไปก็แบบข้างๆกูๆเหมือนการแก้ตัว
อืม
จริงๆเพื่อชีวิตจริงๆเนี่ยถ้าพูดถึงว่าคำว่าเพื่อชีวิตที่เขาตราไว้ให้เนี่ย มันก็ไม่เคย มีบัญญัติไว้นะว่าเพื่อชีวิตต้องห้ามแต่งตัวด้วยกางเกงรีวาย ห้ามใช้รถของต่างประเทศ แต่นี่ผมไม่ว่านะฮะ ผมเองเป็นปุถุชน สิ่งหนึ่งที่ผมทำก็คือทำในสิ่ง ที่ถูกต้องคือทำความดี ถ้าพูดถึงว่ามีของ100 ชิ้นที่ผมใช้เนี่ย มีของแค่ 2-3 ชิ้นเท่านั้นที่ผมใช้ของนอก
อ๋อแต่มันเผอิญคนเห็นตอนอยู่บ้านนุ่งผ้าขาวม้าไม่มีใครรู้อะไรเงี้ย
เอาไงดีอะผมจะบอกเลยดี
เอา
ทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ในร่างกายผมเนี่ย อันนี้ผมซื้อสวนจตุจักรมันตลกเกินไปหรือเปล่าถ้าจะให้ผมมาไล่
แต่มันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะพี่นะ
อย่างเงี้ยเนี่ยผมซื้อสวนจะเนี่ยไอ้ดุกให้ไอ้ดุกมันก็ซื้อสวนจตุจักร
ไม่เป็นไร
กางเกงนี่ผมซื้อสวนจตุจักรตอนแรกเขาคิดผม190 บาทมันเป็นรีวายนะครับตารีวายเลย
ทำไมมันถูกดีจังฮะรีวายถูกร้อย
190 บาทรีวาย
ฮะ
ผมบอกโอ้ผมซื้อทีตั้ง6 ตัวนะ เขาบอกงั้นคิด150ก็แล้วกันเอาราคาส่ง นี่ครับ แล้วก็เสื้อนี่ผมก็ซื้อที่สวนจตุจักร
อืม
นะครับ เป็นเสื้อผ้าป่านว่ามันใส่สบายดีแล้วก็เสื้อนี้ผมซื้อที่อุดรธานี
ฮะ
ที่ผมชอบเสื้อตัวนี้มากเพราะเวลาผมไปตีไก่เนี่ยมันนำโชคอะเพราะมันเนี่ย
อ๋อนี่เสื้อตัวเก่งเสื้อ
มันเขียนว่า prepare to win
อ๋อ
นี่ดูที่ prepare to win เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ คือถ้าเกิดว่าร้อยอย่างในวันหนึ่งที่ผมใช้เนี่ย อาจจะมีอยู่3 อย่างที่ผมใช้ซึ่งเป็นของนอก นั่นก็คือรถฮาร์เลย์ รถเบนซ์
ฮะ
แต่ไม่ใช่รถเบนซ์ผมไม่ได้ใช้รถเบนซ์ผมใช้แลนด์ครูเซอร์เอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ใช้รถอะไรวะ ร
มันหลายคันจนจำไม่ได้เลยเหรอพี่
ถ ไม่ใช่รถเชฟโรเลต
เชฟโรเลตครับ
เชฟโรเลต ท่านเจริญให้มาเพิ่งให้ผมมา แล้ว ก็มี2 อย่างเนี่ยที่ใช้แล้วก็ปืน แต่สิ่งที่ผมเป็นอยู่คือชีวิตที่เรียบง่าย
เรา ค่ะ
ไม่สัมสอนทางเพศ
ค่ะแต่ว่าเรามีอีกมุมมองหนึ่งนะคะเราจะไม่มองถึงสิ่งของเล็กน้อยที่ใช้อย่างของเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขามองว่าถ้าเกิดว่าเราหาเงินได้เยอะๆจากการร้องเพลงเพื่อชีวิตนะคะ เรามีรถได้เรามีบ้านได้เรามีเครื่องข้าวของเครื่องใช้ได้แต่เราซื้อของที่มันใช้ได้เหมือนกันในราคาที่ถูกกว่าได้ไม่ต้องซื้อของแพงๆไม่ต้องสร้างบ้านใหญ่โตที่ใช้เงินมากมายเอาเงินที่เราได้จากการทำเพลงเนี่ยไปให้แก่คนที่เขาเดือดร้อนยากจนกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเพื่อชีวิตที่แท้จริงมากกว่าเพื่อชีวิตที่แบบไปใช้ของฟุ่มเฟือยหรือเปล่า
ถ้าอย่างนั้นเพื่อชีวิตจะต้องเป็นศาสนาแล้วอย่างนั้น
<laughs> เป็นนิกาย
ต้องเป็นนิกายนะ
อืม
จะเป็นศาสนาอะไรดีผมยังตอบไม่ได้ในวันนี้หรอกครับขอให้ผมไปตั้งนิกายก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบ
ไม่เป็นไรค่ะ จะถามว่าคุณแอ๊ดคาราบาวนี่ตอนนี้ถือว่าเป็นคนรวยไหมคะ
อะไรคือมาตรฐานของการวัดเป็นต้องน้องต้องขีดเส้นให้พี่ว่าอะไรรวยพี่จะได้ตอบถูก
ว่ารวย
ขีดเส้นคนรวยนี่คือคนที่แบบมีเงินมากๆอาจจะหลักเท่าไหร่ดี10 ล้านขึ้นไปแล้วก็สามารถที่จะซื้อข้าวของเยอะแยะเอาน้อยเหรอคะ
โอ้ย 10 ล้านน้อยพี่มีมากกว่านั้น
โอ้
พี่น้องๆบิ๊กจอร์ด
น้องๆบิ๊กจ๊าก็ต้อง4,000 ล้านเลยค่ะ
น้องๆ
มีระดับนั้นจริงๆเหรอคะระดับพันล้านเหรอคะ
ไม่มีหรอกตายแล้ว บ้าเคย ร้องเพลงปากถึงตูดที่ยังไม่ได้ โอ้โหตายเอามายังไง เป็นพันล้านนี่โอ้ตาย
พี่ดูแลลูกและภรรยายังไงคะ
ตอนนี้แทบไม่ได้ดูแลเลยเพราะว่าเขาดูแลผม เพราะผมทำงาน
ค่ะ
แล้วก็ทั้งแฟนผมทั้งลูกก็ดูแลผมแต่ว่า ลูกสาว2 คน ไปอยู่ที่ออสเตรเลีย
ส่งลูกสาวไปเรียนออสเตรเลีย
เขาไปเอง
อายุเท่าไหร่ฮะ
15 14
ทำไมให้เรียนตั้งแต่อายุน้อยผมนึกว่าจะเรียนในไทยแล้วบางทีสาขาไหนที่เมืองไทยไม่มีก็ไปเรียนต่อเมืองนอกอะไรอย่างนี้
ผมว่าลูกสาวเดี๋ยวเขาก็ไปเป็นลูกสะใภ้คนอื่น
ฮะ
เขาจะไปไหนก็ได้แต่ลูกชายอยู่กับผม ตอนนี้ลูกชายอยู่กับผม
หมายถึงว่าไม่พี่แอ๊ดไม่ได้เป็นคนตั้งใจว่าลูกสาวเธอต้องได้ไปเรียนเมืองนอกตั้งแต่เล็กหรือเขาเลือกของเขาเองหรือยังไงฮะ
คือมันไปกันทั้ง3 คนนะฮะ
ฮะ
คือมันไปกันเพราะแม่มันเป็นความคิดของแม่เขา
ครับ
แม่เขาบอกว่าอยากให้ลูกไปลองดูก็ไปกันหมดเลย
อืม
ไปเสร็จทีนี้ลูกชายมันบอกว่า พ่อไม่มันเลย
ไม่ชอบ
อยากกลับผมก็บอกก็กลับมาลูกผมก็ไปรับที่สนามบินเขากลับมา แล้วเขาก็อยู่เมืองไทยอยู่กับผม2 คน
อืม
ก็คือลูกสาวกับคุณแม่เขาอยู่ที่ออสเตรเลีย
ครับ
ลูกชายกลับมาอยู่กับพี่แอ๊ดที่เมืองไทยแล้ว
ครับ
ทุกวันนี้คุณแอ๊ดใช้ชีวิตยังไงคะ ใช้ชีวิต
ก็ตื่นมาก็ดูไก่ นะ ดูไก่
เลี้ยงไก่ไว้ในบ้านเหรอคะเป็นไก่อะไรคะไก่ยังไง
ครับเลี้ยงไก่ เป็นไก่ชนครับ
ไก่ชนทั้งหมดเลย
ผมชอบสู้ชอบต่อสู้
จริงไหมครับบางคนเขาบอกชอบมากเอาไก่ไว้ในห้องนอนเอาภรรยาไปนอนข้างนอก
ไม่มี
ไม่ขนาดนั้นนะฮะ
เอาที่ไหนมาพูด
ไม่ขนาดนั้นนะฮะ
เยอะไหมคะสักกี่ตัวคะไก่ชนที่เลี้ยง
มีประมาณสัก50ตัวครับ
อืม
ถ้าพี่แอ๊ดเกษียณเลิกทำเพลงจะไปทำอะไรฮะตีไก่ เลี้ยงไก่ชนปลูกต้นไม้หรืออะไร
ตีไก่ โอ้ไก่นี่มันเป็นอะไรที่ เล่นได้ไม่นานแล้วครับมัน เป็นเรื่องสนุกท้าทาย ผมว่ามีสิ่งหนึ่งที่น่าทำมากก็คือเขียนหนังสือ
อืม
กับ ศึกษาเรื่อง พันธุ์พืชนะครับ ยังมีพันธุ์พืชเขตร้อนอีกเยอะมากเลย ที่ยังไม่สามารถที่จะ วินิจฉัยว่ามีประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติได้หรือเปล่า น่าศึกษานะ เรื่องพันธุ์พืชเนี่ย ผมก็มองดูว่าถ้าวันหนึ่งที่ผมเลิกจากตรงนี้เนี่ย คงจะฟิตร่างกายให้แข็งแรงแล้วยัง อยากจะเดินป่าอยู่
อืม
ไปดูพันธุ์พืช
ฮะ
กับเขียนหนังสือ
ก็ดี ก็กลับไปสบายๆเหมือนเดิมเหมือนที่เป็นมานะครับ
ครับครับ
แล้วก็ เขียนหนังสือผมว่าก็ดีอีกอะท่าทางจะดุเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้เพลงอะ
ตอนนี้ก็มีงานเขียนออกมาแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่แอ๊ดครับ หวังว่าท่านผู้ชมที่มีอะไรในใจอยากถามอะไรเราคงได้ทำหน้าที่เป็นตัวแทนท่านในระดับหนึ่งได้ถามแล้วนะครับได้รู้จักพี่แอ๊ดและวงคาราบาวได้ดียิ่งขึ้นอย่างหนึ่งที่ผมจะเป็นก็คือผมจะรอ การรวมตัวอีกครั้งหนึ่งที่พี่บอกว่าคาราบาวคนเท่าอัฒจันทร์ที่เราเห็นเนี่ยนะหลายสิบคนเนี่ยมาเจอกันจะรอฟังด้วย
ครับ
หัวใจอันเรียกร้องเลยแหละครับขอบคุณพี่แอ๊ดครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ